ทำไมสแกนไม่เห็น
เฮีย ก็มีโน่
สวยแปดด้วย
แฟดโคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้เห็นปะ
ใช่เหรอ
เร็วจนผมปาดไปยิงไม่ทันตั้งตัวเป้าไม่จับ โอ้
ขาวมาก
โอ้ยยิงไม่โดนเลยครับโอ้ my god
มันวาง alarm bot ไว้วะ หรือวาง turret ไว้เหี้ย เลย
ไม่รู้ในลึกนี้หรือเปล่ามันเฟก
ผมผมสมองให้
แต่ในเรื่องหลังกองไม่มีเลยหลังกองไม่มีหลังกองไม่มี
ผมเจ็บอ่ะ
กูเจ็บว่ะ
อุ้ย
ได้อยู่ได้
อ่าไม่ถึงครึ่งครับ
ครับเบ้ครับเบ้
อุ้ย
ไม่ใช่ปัญหาเอ้ยเราสองคน
เอ้ย
เขาทำอะไรอ่ะ
มันฮิวเร็วแค่ไหนอะ
ป๊อปทำอะไรวะ
อุ้ย
โยรู้หรือจะมาสู้ฟีนิกซ์ โอ้
ขาวมาก
โอ้ยยิงไม่โดนเลยครับโอ้ my god
ขาวมากพี่
ใครเขายิงกูวะ
สองตัวเลยพี่ป๊อป
คิวจอย
สองตัวเลย อีกตัวอีกตัวอีกตัว
หมดกระสุนไปแค่
แม่ ปัญหาปะล่ะปัญหาปะล่ะ
อื
เดินมาเสิร์ฟเลย
ม แฟดโคตรเร็วอ่ะเมื่อกี้เห็นปะ
ใช่เหรอ
เร็วจนผมปาดไปยิงไม่ทันตั้งตัวเป้าไม่จับ
เฮ้ย
โอ้ยซ้ายหลังกล้อง
ซ้าย ซ้าย
โอ้ยจะแอดซ้ายใกล้ เข้าแน่
ผมว่า A short ว่ะ พี่ระวังใต้นะ
อ่า อ่า เฮ้ย
ยอด
งาม
พี่บัสเอานะพี่
โอ้ยผมงัด
เลน่ามาดิ
ผมอันติได้
ไปละ
มีลิงก์ตัวนึง
เฮ้ยมันไม่รู้พี่ป๊อปว่าบอม
ทีทีบี
ดับเบิลดอกลับบ้าน ดับเบิลดอ
ผมดอก
ไม่มีผิดหวังว่ะ
ประสบการณ์ แคมป์เคาน์เตอร์
โอ้โห
โอ้โห
ไม่มีเลยครับเมื่อกี้สแกนเจอ เอ้า
ล็อกให้พี่ล็อกให้
เฮ้ย หวานหวานแล้ว อุ้ย
เหี้ยพลาด
เชี่ยตกใจ
ไอ้ต้าแปดสิบนะ ด้านหลังมานะ
ทีทีตัวนึง
เชี่ยสะดุ้งเลยโอ้โห กำลังแบบลูบปากแล้วเมื่อกี้แบบมุดท่อหวานหวานแล้ว
ไอ้ไซส์มีแค่ตัวเดียวอะอย่างมากอะ
ใช่ใช่ใช่โล่งเลย
ข้างในไซส์โล่งเลย
คือเข้าเข้า
มามามายังไม่เจอเจ็ตนะ เดินฮอตุยหลังได้
ความ
เข้าตามไม่ได้
นับบอล ลบไป
โอ้ สวยไป สวยไป
หน้าบีหน้าบี
มิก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  สองตัวสองตัวเลย
โอ้ย
เฮ้ย
บอมตกกลาง
เทวได้ตัว มาไอ้สัตว์
เฮ้ยบีเคลียร์บีเคลียร์บีเคลียร์มาได้ปะ โดนละ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ติดไฟอยู่เข้าไม่ได้
อุ้ย ต้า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 
โดนกลับไปละ
เก็บเก็บออฟให้หน่อยเก็บออฟให้หน่อย
ขอไปเก็บปืนซีลอง
เฮ้ย
รถมา
เล่นลบเจ็ดเจ็ด
ซ้ายซ้าย
ลองตัว เลสลบเจ็ดเจ็ดเบอร์ไม่เห็น
เฮ้ยโหใน
แชมเบอร์กาลา
ในตลาดโอ้โห
กาลาดกาลา
สวย
เสียใจว่ะ
มันผิวกันจัด
ซากเลยนี้ซากเลย
แต่ซ้ายสองตัวเลยมั้งไม่ก็ลอง
แบ็ค
อยู่หลังซ้าย
หมดแล้ว
เข้ายังพี่
อู้
ทำไมสแกนไม่เห็น ปกติมีโซว่าอีกตัว
โซว่าเล่นไหน
หลัง บีเกียร์
นี่ก็มีนู่นก็มี
ช็อตช็อต สวยแปดด้วย
มาช่วยหน่อยตัวเลย
เฮ้ยพี่เอ้ยเจ็บเจ็บเข้าแล้วเจ็บผ่านไปแล้วพี่
เสียงไปบ้าน
บนกล่อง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 ตัวนึงไล่อยู่ช็อตไล่อยู่ช็อตเดินแรงเลยไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ลองตัวหนึ่งพี่
ซ้าย
โอ้โห
อืมอืม
อีกตัวกำลังจะเนิน power
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในซ้ายในซ้ายในซ้ายกับ ลอง
หลังหลังหลัง
เอาลองหน่อยลองหน่อย
โอ้โหร้อยสี่สิบสามไม่โดนขอบปูนเลยจ้ะ